พี่ฝนฝนครับ คือผมให้แฟนผมกินไส้กรอกชีส แล้วชีสมันไหลใส่ปากอะครับ แล้วแฟนก็กลืนน้ำลายโดนนิ้วผมอะครับ แล้วผมก็ใช้นิ้วนั้นชตอให้แฟนนะครับ จะท้องไหมครับ อ่านแล้วสับสนมาก ตัวเราเกิดมาจากอะไรคะ ตัวเราเนี่ยเกิดมาจากปาก หรือตัวเราเกิดมาจากนิ้วคะ ลูกอ๊อดเนี่ยมันไหลลงคอไปแล้ว กว่ามันจะไปถึงมดลูกเนี่ยมันโดนกรดในกระเพาะทำลายตุยไปแล้วค่ะ และนิ้วเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจับนู่นจับนี่จับนั่น แต่ทำให้คนท้องไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้มันไม่ควรมีแล้วนะคะ พี่ฝนฝนคะ ระหว่างหน้า 7 หลัง 7 ห้ามมีพสพคือไม่ท้องใช่ไหมคะ หรือท้องคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราท้องช่วงไหนคะ เดี๋ยวพี่จะตอบเป็นข้อๆนะคะ 1. มีพสพแบบหน้า 7 หลัง 7 คืออะไร คือมีพสพก่อนเมนมา 7 วันแบบไม่ป้องกัน อันนี้เสี่ยงท้องสูงมาก เพราะเมนเราเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้นะคะ มันไม่ได้ออกทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 นะคะ มันอาจจะออกวันที่ 10 ออกวันที่ 20 ก็ได้นะ 2. มีพสพแบบหลัง 7 นับจากวันแรกที่เป็นเมนไป 7 วันค่ะ อันนี้โอกาสท้องต่ำ แต่ถ้าไม่ป้องกันโอกาสติดเชื้อก็สูงอีกเหมือนกันนะคะ 3. เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราท้อง เราจะตรวจได้หลังมีพสพไปแล้ว 14 วันนะคะ ตรวจก่อน 14 วันไม่ได้หรอกคะ 1 อาทิตย์หนูก็อยากรู้แล้วค่ะว่าหนูจะท้องไม่ท้อง ไม่ได้ค่ะ ผลมันคลาดเคลื่อนได้นะคะ พี่ฝนฝนคะคือหนูซื้อถุงไว้ตอนวันที่ 4 หนูเก็บไว้ในห้องมีอากาศถ่ายเทดี ไม่ร้อนไม่โดนแดดเลยค่ะ และหนูก็เอามาใช้ต่อวันที่ 16 ค่ะ เช็คแล้วไม่รั่วไม่ขาด หนูมีโอกาสที่จะท้องไหมคะ ถุงพวกนี้นะคะ มีอายุการใช้งาน 5 ปีค่ะ ถ้าเช็คแล้วไม่รั่วไม่ขาดป้องกันได้ 99% จ้ะ คิดจะรักสนุกคิดถึงถุงนะคะ ไม่พร้อมเสี่ยงอย่าสดนะคะ ถุงพวกนี้ขอฟรีได้ที่อนามัยนะคะ อนามัยเขามีทุกไซส์ทุกขนาดแจกฟรีด้วย เดินไปขอได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าผู้ชายกินยาคุมแล้วจะมีประจำเดือนไหมคะ ภายในผู้ชายเนี่ยมีมดลูกอย่างนี้ไหมคะ จะมีประจำเดือนได้ต้องมีภายในแบบนี้นะคะ ถ้าผู้ชายไม่มีมดลูกแบบนี้ กินยาคุมก็ไม่มีประจำเดือนค่ะ บางคนกินยาคุมเพื่อเทคฮอร์โมนก็เป็นไปได้ แต่กินแล้วเมนไม่ไหลแน่นอนค่ะ จะมีเมนได้ต้องมีมดลูกนะคะอ๋อแล้วผู้หญิงคนไหนที่ไม่อยากจะมีเมนนะคะ ตัดมดลูกทิ้งค่ะ แต่คุณหมอก็ไม่ได้ตัดให้ง่าย ๆนะคะ ทุกคนถามพี่ฝนฝนจากตรงไหนเหรอคะ หนูอยากรู้มากเลยค่ะ ถามจากคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะ กดติดตามพี่เอาไว้นะคะ แล้วมาคอมเมนต์ เปิดเป็นวิดีโอให้พี่เนี่ยตอบกลับเป็นวิดีโอได้นะคะ แล้วคลิปไหนคนไหนที่พี่ตอบกลับเป็นวิดีโอไม่ต้อง inbox มาให้พี่ลบคลิปนะคะ พี่ไม่ลบค่ะ เพราะคลิปเรานั้นไม่ได้เป็นประโยชน์แค่ตัวเรา แต่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนทั่วไป เราเนี่ยได้ทำบุญนะ เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะ เด็กสมัยใหม่มีพสพเร็วกว่าวัยปกติ เป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ ถ้าเรารู้จักป้องกันนะคะ พี่ไม่เคยบอกให้ใครห้ามทำนะคะ แต่พี่สอนการป้องกัน คิดจะมันคิดถึงถุงนะคะ ไม่พร้อมเสี่ยงอย่าสดค่ะ พี่ฝนฝนคะหนูมีพสพกับแฟนวันที่ 1 กุมภาไม่ได้ป้องกันนะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยไม่เสร็จค่ะ หนูก็เลยไปกินยาคุมฉุกเฉิน เวลาห่างไป 70 ชั่วโมงอะค่ะ หนูกินไป 1 เม็ดนะคะ เมนหนูเนี่ยจะมาช่วง 13-15 ค่ะ ทีเนี้ยหนูก็ไปโบ๊ะบากับแฟนอีกครั้งวันที่ 11 กุมภาค่ะ ไม่ได้ป้องกันอีกเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้เขาระเบิดนอกเลยค่ะ หนูก็เลยกินยาคุมฉุกเฉินอีกครั้งอะค่ะ กินเม็ดแรกไป 12 ชั่วโมง หนูมีสิทธิ์ที่จะท้องไหมคะ หนูกลัวมากๆเลยอะค่ะ ประจำเดือนหนูก็ยังไม่มาเลยค่ะ นี่ขนาดกลัวท้องยังคิดจะเสียบสดเลยนะคะ แล้วจบด้วยการกินยาคุมฉุกเฉิน ยาคุมฉุกเฉินนะไม่ได้ป้องกันได้ 100%นะคะ กลัวขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักกินยาคุมหรือว่าใส่ถุงคะ วิธีการป้องกันเนี่ยเขาก็สอนกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมเสี่ยงก็อย่าสดนะจ๊ะ พี่ฝนฝนคะคือหนูมีพสพแบบไม่ได้ป้องกันนะคะ ใส่เข้าไปแค่ 3 ครั้งอะค่ะ แต่แฟนหนูเนี่ยก็ไม่ได้ระเบิดใส่นะคะ 2 วันต่อมาประจำเดือนหนูมา หนูมีโอกาสที่จะท้องไหมคะ หนูเครียดมากเลยค่ะ คิดจะเสียบสดก็ต้องพร้อมเสี่ยงนะคะ เสียบเข้าเสียบออกตั้ง 5-6 ที ตกใจกลัวท้องทันที แม่เสียดายจัง เสียดายจริง เมนมาแล้วไม่ท้องแล้วนะคะ พี่ฝนฝนคะ เป็นเมนขี่หลังแฟนได้ไหมคะ ปกติเนี่ยชอบขี่หลังกับแฟนมากเลยค่ะ ทีเนี้ยพอเมนมาแล้วอยากขี่หลังแฟนมากเลยอะค่ะ ใส่ผ้าอนามัยกางเกงแล้วก็โดดขึ้นคล่อมไปเลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ กระโดดขี่หลังได้เลยจ้า นี่ไม่เลอะไม่ซึมไม่รั่วนะจ๊ะ ปกป้องได้ 360 องศาค่ะ อยากจะขี่หลังแฟนแบบฟินๆ ใส่ผ้าอนามัยกางเกงสิคะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยนะจ๊ะ